ท่านสุรทินพิจารณ์ ตามด้วยท่านพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถนะเชิญครับ
ท่าน ประธานที่เคารพ กับผมสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่สสบัญชีรายชื่อ ท่านประธานครับ เรื่องสิทธิมนุษยชน นะครับที่ถูกละเมิดมา โดยเฉพาะพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย หรือเรียกว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย พอถูกละเมิดเสร็จ นะครับ ก็ว่าจะมีการเยียวยา ตามคำสั่ง 66/23 ท่านประธานครับ หลายคนก็ได้รับการเยียวยาไปแล้ว พวกเรา ต้องว่าพวกเราท่านประธานครับ ผมสหายไทย ก็ยังไม่รับ ผมไม่ทราบว่าสหายแสงได้รับหรือยัง ท่านประธานครับ เราถูกละเมิด ถูกกระทำ ไม่ว่าอยู่ที่ภูหินล่องกล้า 37 ศพ เห็นต่อหน้าต่อตาท่านประธานครับ ที่ถ้ำผาแดงมุกดาหาร ท่านประธานก็รู้ ที่กำลังประชุมกันอยู่แล้วก็ระเบิดไม่รู้มาจากไหนมันวิ่งเข้าไประเบิด 23 ศพครับท่านประธานครับ นี่คือมันเป็นการละเมิดต่อชีวิต และก็ทำร้ายจิตใจญาติพี่น้อง นะครับ เรียนท่านประธานว่าทุกคนเหล่านี้ยังไม่รับการเยียวยา นะครับ ท่านประธานครับหลายครั้งหลายคราหลายกรณี นะครับ ได้มีการปราบปราม กรณีการปราบปรามซึ่งเกิดจากเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เฉพาะเอาปืนไปยิงเท่านั้นครับ อย่างเช่นพี่น้องที่อยู่ภูพาน นะครับผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยและผลคือไปสร้างเขื่อนท่วมน้ำท่วมนา ว่าคอมมิวนิสต์มันจะตายมันก็ปีนขึ้นไปบนเขา นะครับ เสร็จแล้วเวลาเยียวยาก็แค่ข้าวสารหนึ่งกระสอบท่านประธานครับ จึงทำให้ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเรียกร้องเท่าทุกวันนี้ เขื่อนสร้างตั้งแต่ปี 2511 ท่านประธาน จนถึงปัจจุบันเนาะการเยียวยายังไม่จบ ถามถึงความจริงใจของผู้มีอำนาจท่านประธานครับ อีกกรณีหนึ่งกรณี ถังแดงที่อยู่ปากใต้ หลายๆคนก็รู้ ว่าเอาคนมายัดลงถังแดงต้มแล้วก็ถามความจริงว่าเป็นคอมมิวนิสต์หรือไม่ ท่านครับท่านประธานครับ ก็ช่วงนั้นก็คือ 2510 ขออนุญาตเอ่ยนามผู้อยู่ร่วมเหตุการณ์คือจอมพลถนอม กับจอมพลประภาส โดยประกาศว่าจะกำจัดคอมมิวนิสต์ให้สิ้นซากท่านประธานครับ คำพูดคำนี้ทำให้กระทบพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าคอมมิวนิสต์ไม่ได้เขียนติดหน้าอกไว้ นะครับนี่คือปัญหา นะครับท่านประธานครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีของ สุรชัยแช่ด่าน และโกติ ที่เป็นศพ ลอยมาแม่น้ำโขง ผมเชื่อว่าท่านประธานก็รู้ผมก็รู้ นะครับ ทุกคนก็ชี้ไปที่ไหนครับท่านประธานครับ ชี้ไปที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ พูดได้ไหม อีสานว่าบ่ครับ ทุกคนปิดปากหมด เห็นใจผมว่ากรณีอย่างนี้นี่ ผมว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการพูดในสภาว่าพี่น้องคนไทยด้วยกัน ถูกทำร้าย จากผู้มี อำนาจ แต่ว่าไม่ได้รับการดูแลหรือเยียวยา นะครับท่านประธานครับ หรือกรณี ปี 2553 ท่านประธานครับ พี่น้องเสื้อแดง ที่ถูกกระทำตอนสลายม็อบ ใช่ไหมครับ ถูกกระทำ มีคนตายไปหลายศพ มี ละเมิดจิตใจไป ญาติพี่น้อง เรียกร้องกันจนมาถึงทุกวันนี้ มีคำถามว่า ใครได้รับการเยียวยาบ้าง ท่านประธานครับ ที่กราบเรียนท่านประธานใน กรณี รายงานสิทธิมนุษยชนนี้ก็เพราะว่า มันเป็นโอกาสเดียวท่านประธาน เป็นโอกาสเดียวที่ผมกับท่านประธานจะได้ ส่งรายงานไปให้ ทางรัฐบาล นะครับเพราะว่าผู้มีอำนาจผู้มีหน้าที่ผู้มีอำนาจในการดูแลก็คือรัฐบาล นะครับ จะต้องดูแล อย่างเช่นกรณีของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยท่านประธานครับ มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่ได้รับการเยียวยาไปแล้ว แต่ยังเหลืออีกกลุ่มหนึ่ง จะต้องดูแลเขา คำสั่ง 66/23 นั่นนะ ให้เขาวางปืนท่านประธานครับ วางปืนเพื่อ มาสร้างบ้านแปลงเมืองท่านประธาน พวกเราก็ยอม ออกมาร่วมกัน นะถือว่าเป็นคนไทยด้วยกัน แต่มันยังไม่รับการเยียวยา งบประมาณปี 2564 ผมได้อภิปรายงบประมาณว่า งบกลาง 99,000 ล้าน ตัดมาให้ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยสัก6 ล้านได้ไหม 6,000 ล้านได้ไหม ให้มันจบไปเลย หรือกลุ่มมีปัญหาต่างๆให้มันจบไป พี่น้องผู้ร่วมพัฒนาไทยก็โอเคว่ามาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ท่านประธานครับ คาดว่าคิดว่ามันน่าจะจบในรัฐบาลของพระท่านของพลเอกประยุทธ์ นะครับ เราเป็นคนไทยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอีสานกลางเหนือใต้ ชนเผ่า คนในประเทศหรือคนต่างแดน นั่นคือลูกหลานไทยท่านประธานครับ เมื่อมีปัญหามีผลกระทบ เยียวยากัน นะครับ นี่กราบเรียนท่านประธานไว้ สุดท้ายท่านประธานครับ อยากถามไปถึงกรรมการสมานฉันท์ ที่ทุกพรรคได้ร่วมกันเพื่อ จะทำให้เกิดขึ้น ทำไมช้าจังท่านประธานครับ เร็วกว่านี้ได้ไหม นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ทุกคนได้ อาศัยสภา เป็นที่คุยกันที่คุยวันนั้นคือคุยกันหารือกันให้สภาเป็นศูนย์กลางครับขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ